จะมาขับร้องเพลงอาณาเชตให้พวกเราฟังดูนะครับ การแสดงชุดที่ 3 นะครับ เป็นการแสดงของนักเรียนชั้นป .3/2 นะครับ เป็นการ ขับร้องเพลงอาณาเชต และก็ร้องเพลงประสานเสียงนะครับ ในเพลงเรียงความเรื่องแม่นะครับเรียงความเรื่องแม่นะครับ ก็ เราชมได้นะครับว่าจะเพราะขนาดไหนนะครับ ก็เตรียมรับชมได้นะครับ การแสดงชุดที่ 4 นะครับ เป็นการเต้นประกอบเพลงของนักเรียนชั้นป .4/1 นะครับ การแสดงชุดที่ 5 นะครับ เป็นการขับร้องเพลงอาณาเซตนะครับ เป็นของนักเรียนชั้นป .5 นะครับ เป็นการขับร้องเพลงอาณาเซตนะครับ การแสดงชุดที่ 6 นะครับ เป็นการเต้นประกอบเพลงนะครับ ของนักเรียนชั้นป .6/1 นะครับ ใน ชุดงานเพลงอสูรน้อยในตะเกียงแก้วนะครับ ก็เตรียมรับชมได้นะครับ แล้วก็การแสดงชุดสุดท้ายนะครับ เป็นของนักเรียนชั้นป .6/2 นะครับ เป็นการรำประกอบเพลงบทเพลงรักแห่งแผ่นดินนะครับ ก็เตรียมรับชมนะครับ กิจกรรมดีๆ ที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นนะครับ ที่จะมาแสดงให้กับพวกเราได้รับชมบนเวทีต่อไปนะครับ และก็สิ่ง ที่ไม่ควรพลาดไปอย่างยิ่งนะครับ วันนี้นะครับจะมีวง อาณาเชตวงพิคลิกนะครับ วงพิคลิกนะครับ จะมาขับร้องเพลงอาณาเชตให้กับพวกเราได้ชมด้วยนะครับบนเวทีแห่งนี้ในวันนี้นะครับ ก็เตรียมรอชมเตรียมรอฟังนะครับว่าจะเพราะพรึ้งนะครับ ขนาดไหนนะครับ ก็ทราบกันด้วยนะครับ เป็นเจ้าของงานเพลงอาณาเชตสามภาษา นะครับ ไม่ทราบว่าทางวงวันนี้นะครับ จะมาขับร้องให้กับพวกเราฟังด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวรอพวกเราทุกคนนะครับ ที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนบ้านดุซงยอแห่งนี้เตรียมรับชมก็แล้วกันนะครับ ว่าการขับร้องเพลงอาณาเชตสามภาษาจะเพราะพรึ้งขนาดไหนนะครับ เตรียมรับชมได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทางเต็นท์ต่างๆนะครับ ทางโรงเรียนและก็คณะครูนะครับ ร่วมกับนักเรียนทุกชั้นนะครับ ได้เตรียมขนมจำหน่ายให้กับผู้ปกครองนักเรียนและก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถ้าของนักเรียนชั้นป .1 นะครับ จะเป็นไข่ครกนะครับ ไข่ครกนะครับป .2 ก็ขนมโคนะครับบัวมูลงนะครับป .3 กล้วยในน้ำเชื่อมนะครับกล้วยในน้ำเชื่อมป .4/1 นะครับ ขนมจากนะครับ ขนมจากป .4/2 ขนมไข่นกกระทานะครับ ขนมไข่นกกระทาป .5/1 ข้าวหมากปลาแปนะครับ
Haling kata nak ambil.
ปลาแปนะครับ
Haling kata nak ambil.
ป .5/2
Haling. Dia masuk mic dah, dia nak ambil.
Apa itu mereka malay
กล้วยทอด
Bujing.
ทอดกระทะ ทองตรังนะครับชื่อที่ยาวที่สุดในงานวันนี้นะครับชื่อขนมที่ยาวที่สุดในงานวันนี้นะครับกล้วยทอดกระทะทองตรัง ขนมนี้นะครับกล้วยจาก
เรียนไหมครับ
อุทยานของเรานะครับแต่กระทะที่ทำทอดนะครับมาจากเมืองตรังนะครับก็เลยตั้งชื่อว่ากล้วยทอดกระทะทองตรัง นะครับทราบมาว่านะครับเมื่อคืน ขึ้นเครื่องการบินไทยนะครับไปเอากระทะทองนะครับมาทอด นะครับ ให้พวกเราได้ลองชิมดูในวันนี้นะครับก็ทราบมาว่าเมื่อเช้านี้เองนะครับกระทะใบนี้ถึงที่โรงเรียนบ้านดุซงยอนะครับแล้วก็มาลองใช้วันนี้เลยนะครับ ไปลองชิมดูนะครับกล้วยจากดุซงยอกระทะทองจากเมืองตรังนะครับว่าจะมีรสชาติขนาดไหนก็ลองไปชิมดูนะครับ แล้วก็ ขนมต่อไปนะครับขนมลีเลงนะครับ ขนมลีเลงนี้นะครับเป็นขนมที่ทางโรงเรียน ไปทำการแข่งขันทักษะที่วิชาการที่เขตพื้นที่นะครับได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นตัวแทนของเขตนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ วันนี้นะครับ ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ ก็สมกับงานอยู่แล้วนะครับตลาดนัดอาชีพแล้วก็กิจกรรมส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ก็เลยได้นำมาโชว์แล้วก็มาจำหน่ายสินค้าขนมนีเลงตรงนี้ด้วยนะครับเด็กก็จะได้มีทักษะจะได้มี ความชำนาญ
Pokok setir.
ในการทำเพื่อที่จะได้ไปทำการแข่งขันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับขนมนีเลงนี้นะครับจะ ไปทำการแข่งขันที่จังหวัดภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งนะครับจังหวัดภูเก็ต นะครับชนะเลิศในโครงงานอาชีพนะครับโครงงานอาชีพโรงเรียนบ้านดุซงยอได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นตัวแทนของเขตพื้นที่ไป
Oh, kerah eh.
ทำการแข่งขันที่
Bayar duit weh, tengok-tengok bayar duit.
จังหวัดภูเก็ตต่อไปนะครับ
Bayar duit.
ส่วนขนมสุดท้ายนะครับเป็นของนักเรียนชั้นป .6/2 นะครับขนมตาโตนะครับขนมตาโต ขนมตาโตนะครับนักเรียน ร่วมกับคุณครูประจำชั้นทุกชั้นนะครับก็ได้ร่วมจัดทำในวันนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ ไม่ใช่ขนมอย่างเดียวนะ ทุกคนกินขนมแล้วเดี๋ยวติดคอนะครับเรามีน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพจริงๆวันนี้มาจำหน่ายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเฉาก๊วยนะครับน้ำมะพร้าวน้ำ อะไรอีกน้ำใบเตยน้ำเปล่า นะครับมีจำหน่ายนะครับมีจำหน่ายด้วยวันนี้นะครับเดี๋ยวติดคอกินขนมเพลิน อร่อยอร่อยนะครับเพลินติดคอนะครับมาบริการจับจ่ายซื้อน้ำได้นะครับเพื่อสุขภาพนะครับ
อะไรนี่ ขนมอะไร
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมะพร้าวเฉาก๊วยน้ำ
อ๋อ gato Buat baik ni gato dah.
ใบเตยน้
Mana ni?
ำอะไรอีก น้ำมะพร้าวนะครับเด็กประท้วงไม่ได้เอ่ยน้ำมะพร้าวนะครับก็มาซื้อได้นะครับมาซื้อได้นะครับ ก็เวลาอีกประมาณ10 กว่านาทีนะครับเราจะเปิด งานตลาดนัดอาชีพอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ จะเชิญนักเรียนทั้งหมดมาที่สนามนะครับ เพื่อมาร่วมพิธีเปิดของกิจกรรม ตลาดนัดอาชีพอย่างเป็นทางการและก็กิจกรรมส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่นในวันนี้ด้วยนะครับในวันนี้ด้วย นะครับ แล้วก็หลังจากพิธีเปิดงานเสร็จแล้วนะครับประธานในพิธีของเราก็คิดว่าก็คงไป
Macam ini.
ดูบูธต่างๆนะครับดูกิจกรรมต่างๆตามบูธนะครับร่วมกับนักเรียนผู้ปกครองเตรียมรับด้วยเตรียมให้ท่านได้ชิมขนมของท่านด้วย
Oh, okey. Pasok nak kena.
นะครับ ก็ขอให้ทุกบูธนะครับเตรียมขนมพิเศษพิเศษ ให้กับประธาน ด้วยนะครับประธานในพิธีวันนี้ด้วยนะครับเตรียมให้ท่านชิมนะครับว่าจะมีรสชาติอร่อยขนาดไหนนะครับ ให้ท่านให้ทุกบูธนะครับเตรียมด้วยนะครับ ทุกชั้นเลยนะครับเตรียมขนมด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ชิมขนมของท่านนะครับ หลังจาก ท่านประธานไป ชม บูธต่างๆชมขนมต่างๆแล้วนะครับในระหว่างที่ท่านไปชมต่างๆนะ
Yo, yo. Yo.
ครับก็จะมีการ
Kalau tepung kok patah nanti lagi.
แสดง บนเวทีนะครับ
Kok tak gitu lah.
ของนักเรียนโรงเรียนบ้านดุซงยอของเราด้วยนะครับ และก็สิ่งที่ไม่พลาดเป็นอย่างยิ่งก็คือการขับร้องเพลงอาณาเพชรของวงพิคลิกนะครับเจ้าของงานเพลงอาณาเพชร3ภาษานะครับ ท่านจะมาขับร้องเพลงให้กับพวกเราฟังบนเวทีในวันนี้ด้วยนะครับก็เราจะเตรียมมอบเวทีให้กับวงพิคลิก ต่อไปนะครับถ้าวงของท่านมาแล้วนะครับ
ตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยครับ กำลังก็
เราจะสลับสับเปลี่ยนกันไปกับชุดการแสดงของนักเรียนนะครับในวันนี้นะครับ
ไปตลาดแดงก็อีกตอน
อีกประมาณ10 นาทีนะครับเราจะเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับไม่ทราบว่า
ใครนกกระทา ตอนนี้นักเรียนได้เข้าแถวนะครับรอคิว
เจ้าของงานนะครับเจ้าของงานในวันนี้นะครับโดยคุณครู
เพื่อที่จะซื้อขนมต่างๆนะครับ
นิมาริยะของเรานะครับเจ้าของงานกิจกรรมตลาดนัดอาชีพนะครับ อยู่ตรงไหนครับ
Ada okey.
แล้วก็ชุดการแสดงต่างๆนะครับก็ขอให้เตรียมความพร้อมด้วยนะครับเตรียมความพร้อมด้วยผมจะผู้ปกครองแขกผู้มีเกียรตินะครับ และก็มีน้ำจำหน่ายรวมทั้งการแสดงของนักเรียนประการนี้ขอเรียนเชิญประธานในพิธีครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดุซงยอครับกล่าว รับ ฟังคำกล่าวในงานและก็ ให้โอวาทและก็เปิดพิธีต่อไปครับขอเรียนเชิญครับ
ทั้งหมดแถว ลง ระเบียบพัก
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพข้าพเจ้า นางนิมาริยะ
คณะกรรมการ สถานศึกษาโรงเรียนบ้านดุซงยอ หัวหน้าชุดกองกำลังในพื้นที่ แขกผู้มีเกียรติ ท่าน พ่อแม่ผู้ปกครอง ที่เคารพรักทุกท่าน ขอสวัสดีนักเรียน โรงเรียนบ้านดุซงยอผอ.รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานตลาดนัดอาชีพของโรงเรียนบ้านดุซงยอในวันนี้ จากคำที่ได้รับกล่าวรายงานจากผู้รับผิดชอบโครงการ พอจะทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ การจัดงานคุณค่า ถ้าหากว่าเราต้องการให้เด็กเข้าใจ อาชีพ ถ้าหากว่าเราต้องการให้นักเรียนเข้าใจว่า ผู้ปกครองผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ทำมาหากินกว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตังค์ เพื่อจะส่งให้บุตรหลานได้เรียน มันลำบากเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน ถ้าเราฝึกให้นักเรียนรู้จัก อาชีพ จะทำให้เด็กเห็นคุณค่าของเงิน
ไอ้ยะ
เห็นคุณค่าของการใช้จ่าย
ไม่ได้เตรียมที่ ของที่ระลึกให้เด็ก
จะทำให้เด็กนั้นรู้จักออม
เขาให้ทีหลังนะ
รู้จักประหยัด และรู้จักใช้ เงินทองที่ได้มา
หลังจาก
และ
พอ
จะทำให้ลูกหลาน
หลังจากนั้น
มีความ
เปิดหนึ่งชุด
กตัญญูต่อ
นั่นเราจะให้วงนู้นมาเลย
พ่อแม่ และเข้าใจในความยากลำบากของพ่อแม่ต่อไป การจัดงานในวันนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับ ผู้ในการประธานในพิธีของเราด้วยครับเป็นอันว่านะครับกิจกรรมตลาดนัดอาชีพของเราในวันนี้นะครับก็ได้ เปิดอย่างเป็นทางการ
<laughs>
อร่อยที่สุดในโลก 3 ลูก 5 บาท
นักเรียนจ้า